ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เวลา สี่ทุ่ม วาย จี ได้ปล่อย teaser โซโล่เดี่ยวของโรเซ่ออกมาแล้วครับ ชื่อเพลงว่า Coming Soon มั้ง <laughs> และจากที่ฟังนะครับใน mv teaser นะครับต้องบอกว่าขนลุกมากจริงๆครับคุณผู้ชม ถ้า วาย จี ไม่แกงเพลงโซโล่เดี่ยวของโรเซ่ที่เปิดออกมา ผมจะบอกว่ามันคือสไตล์ของโรเซ่จริงๆ สไตล์ที่มีกีตาร์ backup เจ๋งๆแบบนี้คือเธอเลย บวกกับเสียงร้องที่ได้ฟังแค่แวบเดียวต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในตองอูในด้านเสียงเพลงที่มีเอกลักษณ์ และถ้าพูดถึงไอดอลเกาหลีที่มีเสียงร้องขึ้นนาสิกแบบนี้ปุ๊บเชื่อเถอะครับว่ามีโรเซ่ติดโผแน่นอน เพราะว่าเวลาที่โรเซ่นั้นเธอร้องเพลงเสียงเธอนั้นจะขึ้นนาสิกหรือขึ้นจมูกมาทำให้ไพเราะและก็มีความเป็น unique ที่สูงมาก และเพลงนี้ วาย จี เคลมว่าเป็นโซโล่เดี่ยวที่เต็มไปด้วยอารมณ์ และมันคือเพลงที่แตกต่างจากเพลงของ blackpink อย่างสิ้นเชิง ซึ่งถ้าหากว่าเราดู mv และ production นะครับก็อลังการจริงๆ อลังการสมกับที่ วาย จี ได้ออกมาบอกเลยนะครับว่าเป็น mv ที่มีสเกลใหญ่มากในด้าน detail ต่างๆ และใช้เงินลงทุนในด้าน production แบบไม่อั้นถึง หนึ่งพัน ล้านวอนหรือ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับ production ใน mv นี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ได้บอกว่าเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดในการถ่ายทอด mv นั่นเอง และสำหรับกระแสในโซเชียลนะครับตอนนั้นเมื่อคืนที่ปล่อยออกมานะครับต้องบอกว่า Twitter แตกตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกที่ปล่อย mv teaser ออกมาเลยทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าแฟนคลับไม่ได้ทันตั้งตัวว่าจะปล่อยมาเร็วขนาดนี้ เพราะว่า สองสาม วันก่อนมีข่าวว่าทาง วาย จี จะปล่อยเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ต The Show ที่จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ และจู่ๆตอน สี่ทุ่มก็ปล่อย teaser ออกมาเลย และเท่าที่อ่านข่าวมานะครับทางโรเซ่เนี่ยเข้าไปขอพบ ซี อี โอ เพื่อให้ได้เพลงใหม่นี้ได้แสดงในรอบ premiere ในคอนเสิร์ต The Show เพื่อสร้างความสุขและเป็นของขวัญให้กับแฟนๆเรียกว่าไฟเลยทีเดียว ส่วนจริงๆแล้วนะครับ mv กับเพลงเนี่ยยังไม่มีกำหนดปล่อยออกมาในช่วงนั้น อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีว่าปล่อยเมื่อไหร่ และหลายคนสงสัยนะครับตอนที่ปล่อย teaser ออกมา สงสัยชื่อเพลงว่าชื่อเพลงอะไรกันแน่ เพลงนี้มันชื่อว่า Coming Soon จริงๆ หรือเปล่า เพราะว่าตอนเจนนี่ปล่อย teaser โซโล่ออกมา ก็ปล่อยชื่อเพลงออกมาเลย ชื่อว่า Solo Teaser นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากว่าเราฟังความหมายของเนื้อเพลงที่ปล่อยออกมาที่เธอร้องว่า All my love is gone now you are dead and gone ความหมายก็คือความรักของฉันทั้งหมดที่มีมันจบสิ้นไปแล้ว บัดนี้คุณได้ตายจากฉันไปแล้วค่ะ ดังนั้นก็จะอนุมานได้ว่า coming soon หรือเร็วๆนี้คือชื่อเพลงนั่นเอง แต่แว็บแรกที่สัมผัสได้เลยนั่นก็คือเพลงนี้มีกลิ่นอายส่งมาจากท่อนของโรเซ่จากเพลง Love Sick Girl หากเราจำกันได้ในเพลง Love Sick Girl ของโรเซ่นั้นคือช่วงที่เธอนั้นทะเลาะกันอย่างรุนแรง แต่ทว่าใน Coming Soon นี้คือภาคต่อในเวอร์ชันที่soft กว่าด้วยโทนฟิล์มที่ดูหม่นดู dark มันจึงเหมือนกับว่านี่คือภวังค์หรือช่วงสุดท้ายของการตัดสายสัมพันธ์นั่นเอง และครั้งแรกที่เห็น teaser mv ความรู้สึกเหมือน director คนเดียวกัน กับที่ไปถ่ายทำ mv ของโซมีเพลง What You Waiting For เพราะฟิล์มและก็ feel มันมาแนว art เหมือนกันเด๊ะๆเลยครับคุณผู้ชม ฉากแรกเปิดมาเป็น teaser นะครับเป็นห้องนอนของโรเซ่ซึ่งฉากนี้เธอก็ยังทำลายข้าวของอยู่เช่นเคย โดยดูได้จากการลอยของขนเป็ดครับที่เป็นไส้ของหมอนราคาแพงที่เธอนั้นฟาดไปมาจนกระจุยกระจายไม่เหลือแม้กระทั่งเปลือกหมอนให้ปลิดปลิววาซาน <laughs> ว่ากันตามตรงนะฮะเหมือน วาย จี เห็นโรเซ่ร้องไห้แล้วร้องสวยก็เลยจับเธอมาร้องไห้หลายเพลงเลยทีเดียวตั้งแต่ Kill This Love มา Love Sick Girl ลามมาจนถึง Coming Soon ฉากต่อมาครับเป็นฉากร้องไห้ไม่มีน้ำตาฉากนี้ดูสิ้นหวังแล้วจริงๆฉากนี้สื่ออารมณ์ถึงสายตาได้อย่างดีเธอทำมาได้ดีมากใน Love Sick Girl เธอใช้มัสคาร่าราคาถูกครับตาเธอเลยดูเปื้อนคราบมัสคาร่าหน่อยแต่รอบนี้มัสคาร่าจาก Stellarlong Beauty ต่อให้น้ำตาหลั่งรินเป็นสายไหมขอบตาก็ไม่เลอะเพราะมัสคาร่าจาก Stellarlong Beauty เอาอยู่นั่นเองอันนี้พี่ช่วยขายของแล้วนะคะหนูกด sub ให้พี่ด้วย <laughs> ฉากต่อมาเป็นอ่างใบเก่าที่คุ้นเคยครับนำมารีเมคใหม่แต่ใช้ไหลกว่าเดิมตรงนี้เห็นภาพในอ่างด้วยครับด้วยอ่างใบนี้นะครับเธอเคยเข้าไปนอนร้องไห้มาแล้วพอสังเกตได้จากรอยที่ก้นอ่างครับมันเป็นรูปโรเซ่นอนหดขาอยู่แล้วก็หัวของเธอนั้นพิงกับอ่างจนทำให้หมึกนั้นไหลเป็นแนวของผมนั่นเองเรียกว่าตามหลอกหลอนถึงสอง mv เลยด้วยกันสำหรับอ่างใบนี้ <laughs> ส่วนใน mv นี้นะครับโรเซ่เธอไม่ได้นอนในอ่างแล้วหรือว่าอาจจะนอนอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีแต่ถ้าดูใน teaser นี้เธอไม่ได้นอนเพราะว่ามันเปื้อนเธอก็เลยมานอนบนพื้นที่เป็นสีเขียวแทนเราจะเห็นได้ว่าในห้องน้ำห้องนี้นะครับเป็นสีเขียวทั้งหมดรวมไปถึงเสื้อผ้าที่เธอใส่ด้วยจริงๆเสื้อผ้าของเธอนั้นเป็นสีมิ้นท์ครับแต่ด้วยแสงที่ทาง director สาดเข้ามามันเลยดูเป็นสีเขียวนั่นก็เพราะว่าสีเขียวนี้หมายถึงความรักที่ไม่ซื่อสัตย์นั่นเองครับและในเพลง Love Sick Girls โรเซ่เธอก็ได้ร้องท่อนหนึ่งที่ส่งมาหาในเพลง Coming Soon ด้วยว่าที่จริงแล้วเราอาจจะมองหาบางอย่างจนหลงทางไปพูดง่ายๆก็คือเธอโดนผู้ชายหลอกนั่นเองดังนั้นในเพลง Coming Soon เธอจึงใส่สีเขียวมิ้นท์เพื่อเตือนตัวเองว่าที่ผ่านมานั้นเธอเจอความรักที่ไม่ซื่อสัตย์และยิ่งท่อนที่ส่งมาบอกว่าความรักของฉันทั้งหมดที่มีมันจบสิ้นไปแล้วบัดนี้คุณได้ตายจากฉันไปแล้วมันยิ่งทำให้เธอตระหนักได้ว่าทุกอย่างต้องผ่านไปเพียงลำพังและเธอก็ค่อยๆขดตัวกอดตัวเองไว้ในพื้นห้องน้ำนี้ตัดมาที่ฉากต่อมาครับเป็นฉากห้องนอนในฉากแรกแต่รอบนี้แม่นางโรเซ่จัดการย้ายเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยครับก็เลยได้ภาพเละๆเทะๆอย่างที่เห็นนั่นเอง <laughs> ฉากนี้นะครับเธอยืนขึ้นและเธอก็เผาดอกกุหลาบสีแดงเข้มอีกด้วยการเผาดอกกุหลาบสดด้วยไฟแช็กมันไม่ติดไฟอย่างแน่นอนครับเพราะดอกกุหลาบนั้นมันมี เอช ทู โอ หรือน้ำที่เป็นส่วนประกอบอยู่ฉะนั้นการเผาในครั้งนี้มันเป็นการเผาในเชิงสัญลักษณ์ครับเพราะว่าดอกกุหลาบสีแดงมันหมายถึงความรักครับความงดงามความน่าหลงไหลและการเผาในครั้งนี้มันสื่อว่าแม้ว่าฉันจะรักเธอหลงเธอมากเพียงใดแต่ก็ขอหยุดความรักครั้งนี้ให้มอดไหม้ไปดั่งเช่นดอกกุหลาบดอกนี้นั่นเองและหลังจากที่เธอเผาแล้วนะครับเธอก็ขว้างดอกกุหลาบนี้ทิ้งไปแต่คุณผู้ชมเห็นหรือไม่ครับว่าดอกกุหลาบที่เธอขว้างไปนั้นไม่ได้ไหม้นั่นก็เท่ากับว่าเธอยังฉุกคิดและก็ยังลืมสิ่งนี้ไม่ได้นั่นเองและหลังจากที่เธอนั้นขว้างดอกกุหลาบดอกนั้นไปนะครับแล้วเธอก็นั่งลงเศร้าแต่ไม่ได้ร้องไห้เหมือนกับจะนั่งพักเพื่อทบทวนสิ่งต่างๆก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่เอาจริงๆฉากขว้างดอกไม้เนี่ยเหมือนเลย Love Sick Girl เลยครับเพียงแต่ว่าใน Love Sick Girls เนี่ยเธอฟาดกีตาร์สาดสีแล้วก็นั่งร้องไห้ด้วยความเบิดอาลัยตายอยากแต่ใน Coming Soon เนี่ยเธอนั่งลงแล้วก็ครุ่นคิดครับแล้วก็ตัดกลับไปที่ฉากเริ่มต้นเลยคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนลุคของตัวตัวเองถ้าเราได้เห็นฉากแรกโรเซ่จะมาในลุคสาวเปรี้ยวแต่พอในฉากนี้ เธอมีความ street girl ก็เพื่อเสริมลุคความมั่นใจให้กับตัวเองนั่นเอง และฉากนี้นะครับเธอส่งมากจริงๆครับคุณผู้ชมครับมันเป็นการกินข้าวในห้องทานข้าวแต่ให้อารมณ์เหมือนอยู่กับงานวรรณกรรมคุณผู้ชมเธอสวยมากจริงๆครับฉากนี้องค์ประกอบภาพผมหน้าตาสวยมากครับฉากกินข้าวนี้เอามาจากชีวิตจริงของเธอครับเธอเป็นคนชอบทานมากยิ่งช่วงที่มาไทยโรเซ่กินกระจุยกระจายกินจนคนทำกับข้าวดีใจอะบอกเลยกินเก่งมากจริงๆและคนอื่นคุยกันอยู่โรเซ่กินลุยเดียวอยู่คนเดียวเลยจ้า <laughs> ฉากนี้บนโต๊ะอาหารนะครับเป็นฉากกินข้าวแต่แต่ว่าเธอไม่ได้กินข้าวนะครับคุณผู้ชมครับเธอกินแซนด์วิชครับแซนด์วิชนั่นก็คือชีวิตของคนยุโรปที่เขาอยู่กันนะครับคุณผู้ชมและก็ภาพอยู่ข้างหลังทั้งหมด background ข้างหลังทั้งหมดเลยรวมถึงโคมเทียนแจกันทุกอย่างนะครับรวมถึงโต๊ะรับประทานอาหารและก็ตู้เย็นด้านข้างชีวิตตอนนี้ของเธออยู่ที่ต่างประเทศแล้วมันไม่ใช่ที่เกาหลีเหมือนกับใน Love Sick Girl ถ้าใน Love Sick Girl เราจะเห็นนะครับว่าเธออยู่ในคอนโดและ pattern มันคือเกาหลีแต่ใน Coming Soon เนี่ย pattern คืออยู่ต่างประเทศแล้วตัดมาที่ฉาก Close Up ครับฉากนี้แต่งหน้าแต่งตาดีมากครับคุณผู้ชมครับให้อารมณ์เด็กนอกจริงๆหน้าตาของเธอถูกตกแต่งให้มีกระสีผมสีคิ้วสีเดียวกันเพื่อส่งให้ปากแดงๆคู่นั้นเด่นและก็สวยมากยิ่งเธอทำหน้าตาเหมือนกับว่าหมดอาลัยตายอยากแบบนี้นะครับมันยิ่งทำให้ภาพนี้เป็นภาพขึ้นหิ้งของเธอจริงๆและผมบอกเลยนะครับเพลงนี้มีกลิ่นความปังคละคลุ้งมากจริงๆครับและเลยจาก close up มานะครับเป็นภาพที่โรเซ่กำลังนั่งทานแซนด์วิชและมีไวน์แดงอยู่แต่สีของมันออกจางๆเหมือนจะเป็น rosé wine มากกว่าครับ rosé wine ก็คือไวน์ชนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับสีของมันจะออกกุหลาบกุหลาบหน่อยและใน teaser mv นี้เหมือนโรเซ่จะมองอะไรสักอย่างที่อยู่กับฝั่งตรงข้ามผมเดาว่ามันน่าจะเป็นตัวแทนของใครอีกคนหนึ่งโดยบนโต๊ะมีไวน์ด้วยมันสื่อถึงการฉลองหรือว่าปาร์ตี้เล็กๆบนโต๊ะอาหารสายตาของเธอเพ่งเล็งมาที่เก้าอี้ตรงข้ามแต่เราไม่รู้ว่าตรงข้ามนั้นมันคืออะไรอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นใน mv กันอีกทีเสร็จแล้วเธอก็ทำตาล็อกแรกเหมือนกับว่าฉุกคิดได้ว่านี่ฉันทำอะไรอยู่ความรักของฉันที่มีอยู่ทั้งหมดมันจบสิ้นไปแล้วแล้วฉันยังจมปักกับอดีตตรงนี้อีกเหรอตื่นได้แล้วโรเซ่เธอต้องเดินต่อเดี๋ยวนี้และโรเซ่ก็วางช้อนส้อมอย่างช้าๆตัดจบด้วยเช้าวันใหม่ในห้องนั้นที่เต็มไปด้วยดอกกุหลาบนับร้อยดอกและนี่คือการวิเคราะห์แบบเล่นๆแบบไม่กลัวแหกตามแบบฉบับARAI CHANAL ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมและพบกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ